และในวันนี้นะครับเราจะมา challenge การขึ้นบันไดนั่นเองนะครับโดยจะดูว่าขั้นบันไดจากชั้นล่างขึ้นไปถึงชั้นบนมันจะมีกี่ขั้นนั่นเองใช่ไหมครับ อ่าถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวนะครับ อ่าถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ โอ้โห อ่ะแล้วตอนนี้พวกเราก็อยู่ชั้นที่สามแล้วนับกี่ขั้นแล้วเนี่ย จำไม่ได้เปล่า เออ อ่ะต่อไปเริ่มครับสี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด ห้าสิบอ่ะห้าสิบแล้วนะครับ อ่ะต่อไปเชิญห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง สาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสองโอ้โห อ่ะครับทุกคนตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงชั้นสี่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วบันไดจากชั้นหนึ่งขึ้นมาถึงชั้นที่สี่นั้นมีกี่ขั้นครับ ห้าสิบเท่าไหร่หกสิบเท่าไหร่ หกสิบสองนั่นเองนะครับโอ้โห อ่าเก่งมากตบมือครับเย้